สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับเด้อนะครับวันนี้
นี่สีเสียดีคืออย่างนี้
เตกเสร็จพามาอาบน้ำมูลนะพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำมูลพี่น้องนะครับเด้อนะครับ
เย็นเย็นครับเย็น
เย็นหลายเลยนะครับ เห็นนาคอแล้วทักทายนาคอครับ สวัสดีนาคอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีว่ามาเล่นน้ำมูลบัดเอ้า เสียงนาคอตัวนี้มาสินะนาคอมาอยู่นี่ตัวนี้ไหมนาคออยู่ตัวนี้มาเลยมาทักทายนาคอนาคอก็เห็นยังอยู่ครับนี่ครับ
ใช้ม่องย่ำม่องกว่าแต่แล้ว
ยามมองบ่ครับโอ้มื้อนี้มานบ่ครับนี่
มันแต่เศร้าหุ่นละตัวหนึ่ง
บ่ มานแต่เช้า
12 เส้นเดี๋ยวล่ะบ่แม่น
โอ้ 12 เส้นเนาะ
มองน้อย
ครับ
มองน้อยมันก็จะได้หลายกว่านั้นอยู่
มองนอนก็ได้กว่านั้นอยู่โอ้
<laughs> ตอนนี้มองใหญ่
มองไงบ่ การหาปูหาปลานี่หาจังใดครับคือจังใดสิฮู้ว่ามีหม่องใดมีน้ำมีปลามีบ่มีปลาครับ
ก็ใส่ห่างๆกันไปแล้วครับมองก็ดี
บ่ โอ้
ถ้าใส่ไกลกันกับบ่ได้นานี่บ่คือหน้าฝนหน้าฝนของมันอันนี้
บ่
ไปหมองใดมันก็ได้หน้าฝน
โอ้ อยู่นี่เพิ่นมาใส่กันหลายบ่ครับ
โอ้ยกลางเว้นบ่มีดอกกันมีก็มียามแลง
ยามแลงเพิ่นสิลงมาอีกบ่ครับนี่
ยามแลงมันลงมา
ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่คือหยังครับในโทษหลาย
ใส่ทุนมันไว้
โอ้ใส่ทุน
<laughs>
คืออยู่ข้างล่างเป็นม่องบ่ครับ
ครับครับ
ม่องจักเส้นนะครับที่ว่ามัน
12
12เส้นความลึกของม่องนี่หลายปานใดครับ
ก็50ตา
50ตาบ่ครับโอ
มันก็ที่อยู่5
้
เมตรพุ่นแล้ว
อยู่5 เมตรเลยบ่ โอ้ลึกลงไป5 เมตรเลยบ่ครับนี่
5 เมตรนี่
อันไอ้หมายความว่าน้ำอยู่ข้างล่างนี่หมายความว่าอันฮอดดินบ่ครับประมาณว่า5 เมตรนี่
ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดดินอยู่เนาะครับเนาะโอ้แสดงว่าอันน้ำอยู่นี่ประมาณ5 เมตรนี่ครับหรือว่าบ่ถึง
มันบ่ถึงดอกมันสิอยู่วาง3
บ่
เมตร
อยู่3 เมตรนี่บ่ครับ3 เมตรกว่าๆหรือว่า3 เมตรเนี่ยเนาะ
3 เมตรนี่ละ
โอ
กันมอง้เลิกมันก็ถึงแล้วมองเลิกมันไปจะไปอยู่มองเลิกมันเลย
บ่ครับ
ก็หาแต่เรื่องมัน
โอ้เป็นเรื่องเป็นหยังที่บ่ครับเป็น
ในว่างมันกับบ่หารใส่แล้วเนาะ
บ่ ว่างมันจะคือว่างนี่คือหยังครับ
โอ้ยมองมันเลิก
ทั้งอันน้ำสางไสว่าสิว่าน้ำสางพญานาคอยู่ทางไหนครับแต่ว่านั่นก็เคยมาอยู่
เป็นอ่างเลยแล้ว พูดแล้วครับ
พูดพี่น้องมันสางพญานาคอย่างพุ่นนะพี่น้อง
พูด พูดละเลาะมองไฟใหม่อยู่ละ
ผมมองไฟใหม่พุ่นพี่น้องพุ่นนะครับ
ต้นตะเคียนพูดแล้วอยู่ที่ต้นตะเคียน
โอ้พูดมาครับมองไฟใหม่นะพุ่นบ่ตอนนี้
นี่ฟัง
ยังมีน้ำสางพญานาคอยู่บ่ครับตอนนี้
มันบ่มีแล้วมันท่วม
ฮะ
มันท่วม
โอ้
น้ำมูลโอบมาหมดแล้ว
โอ้น้ำมูลนี่ท่วมซับกับน้ำสางพญานาคแล้วมันบ่ครับนี่
ครับครับ
แสดงว่าน้ำมูลหลายกว่าเก่าบ่นี่
โอ้ยหลายหลาย
แต่ก่อนนี่น้ำมูลจะแห้งข้างล่างแล้วเป็นบ่ครับ
น้ำมูลแต่ก่อนมันก็ย่างขามได้
โอ้ย่างขามได้นะครับเนาะ
มันก็เริ่มมีน้ำสาง
มันเลยมีน้ำสางเพราะว่าน้ำสางพญานาคคือน้ำมันจะไหล ออกมาเนาะครับเนาะตาม
ครับครับ
หูตามหยังเนาะ
ตามหูตามหยัง
โอ้แต่นี่บ่มีแล้วเพราะว่าน้ำเพิ่นหลายกว่า
ในหากไม่หากหยังแล้วแต่ก่อนไหลออกมา
<laughs> โอ้บ่ครับไหลตลอดปีเลยบ่ที่ใด
ไหลตลอดปี
โอ้ครับครับโอ้นะครับเนาะ
น้ำก็กินอยู่หันละแต่ก่อนน้ำก็
ฮะแต่ก็กินอยู่หั่นบ่แซ่บบ่
โว้ยคักมันหยัง
ฮักเป็นหยังระบ่น้ำสางพญานาคก็ได้ ครับโอ้
มันออกมาจากต้นไม้น้ำ
ออกมาจากต้นไม้ ครับครับครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อนะขอนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอเราก็ไปหาใส่มองก่อนแล้วว่าซั่นนะครับ วิธีเพิ่นพายเรือพี่น้อง เพิ่นพายเรือไปแล้วพี่น้อง
ฝนตกมาก็ได้ขึ้นเมือตัว ฟ้าฮ้องพอสิอยู่
ฟ้าฮ้องเนาะ แต่ว่าก็คงจะบ่ตกง่ายๆเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ว่าเสียงฮ้องนั่นล่ะว่ากัน
ผมก็สิขนไม้ยูคาแล้วพี่น้องเอ้ย ขนแล้วบ่ฮู้กัน
เดี๋ยวสิได้บ่นี่
คันฝนมานี่ก็ต้องฟ้าวไปเนาะ มันทันเละเนาะครับเนาะ
สิมีบ่แถวหมู่เฮามันบ่คือแถวอื่นนี่ล่ะก็มัน
ครับ
คือแถวอื่นมาบ่ทางแล้ว
ครับ ครับ เพิ่นก็จะไปใส่มองอีกครับ สิใส่อีกจักดางครับนี่
สามพุ้นแล้ว
สามดางบ่ เว้นระยะกันหลายปานใด
บางหม่องก็เป็น 20 30 เมตรพุ้นละ
20 30 เมตรพี่น้อง นะครับ มอง 12 เซนครับ ความมองใหญ่ครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ครับพี่น้องนะครับเนาะ ทักทายพี่น้องส่ำนี้นะครับเด้อ ในเรื่องของการมาอาบน้ำมูลพี่น้องนะครับ อาบน้ำมูลพี่น้องอีกที พี่น้อง เย็นนี่ฮะพี่น้อง อ่ะ แล้วขอยันมุดพี่น้องเหมือนกัน ฮึบ โอ้ ขอโทษหลายๆพี่น้อง เย็นหลายพี่น้อง โอ้ย เย็นดี อ่ะ มุดอีกนะพี่น้อง อึ๊บ มือหนึ่งก็ถือกล้องไว้พี่น้อง โอ้ย ฮึบ อึ๊บ โอ้ย เล่นน้ำนำกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ ม่วนหลาย เย็นหลายพี่น้อง ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่รับชมนะครับเด้อ ในคลิปนี้นะครับ ขอพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ